สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่อง Bulldog นะครับอยู่กับผมนะครับนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเล่มที่39บทที่6นะครับศึกชิงหยกตอนที่4นะครับนะไปเริ่มกันเลยเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ ตวาดจบนะหุ่นเยี่ยนเนี่ยไม่มอบเวลาพักหายใจแก่เสี่ยวเหยียน10นิ้วเนี่ยพอจิ้มพันนะแสงสีดำนับ10สายเนี่ย เขากาดยิงนะไปทางเสี่ยวเหยียนแรเห็นฉากนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยสะกดสายตาแน่วนิ่งฝ่ามือเนี่ยหวนควงเต็มนะครับ เตรียมผนึกสร้างบัวเพลิงทว่าบัวเพลิงไม่ทันขึ้นรูปนะเงาร่างล่ำบึกสายหนึ่งเนี่ย นะครับ พันแหวกอากาศมาหนึ่งหมัดชกเปี้ยง พลังหนักหน่วงเนี่ยประหนึ่งภูผานะครับ โหมทับลงมาถึงกับขยี้แสงดำเนี่ย10สายนั้นเนี่ยกระจัดกระจายไป หุ่นเยี่ยนข้าเจอกับเจ้าจะดีกว่านะครับลงมือกับผู้เยาว์คนหนึ่งเนี่ยนับเป็นความสามารถอันใด คือกูเลี่ยนะครับ กูเลี่ยนะครับหลายปีผ่านไปราชันพยับหมอกอย่างเจ้าไม่เห็นจะเก่งขึ้นสักกี่มากน้อย และเห็นเงาร่างนะครับร่ำบึกเนี่ยปานภูผาเรากาเนี่ยนะครับนั้นหุ่น เขาเรียกหุ่นเยี่ยนเนี่ยสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ราชันพยับหมอกผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพพยับหมอกตระกูลกู่นี้ คับขังนะครับคับข้างด้วยผู้แก่งกล้าจริงๆมองดูเงาหลังนะสายนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยตะลึงงันเขาไม่เคยพบเห็นคนผู้นี้มาก่อนสหายน้อยเสี่ยวเหยียนกู่หยางเนี่ยมอบให้เจ้าแล้วต้องชิงหยกโบราณกลับมาให้ได้ เสื้อคลุมนะพอสะบัดเนี่ยราชันพยับหมอกเนี่ยร้องบอกประโยคนึงโดยไม่เหลียวหลังนะครับแล้วเหยียบอากาศเนี่ยถาโถมออกไปรวมรันกับหุ่นเยี่ยนเสี่ยวเหยียนพยักหน้าไม่มีแก่ใจนะไปชมดูการต่อสู้ของสองคน หมุนตัวเนี่ยกลับมาแสยยิ้มกับกูหยางที่ผมเผ้าเนี่ยปกปิดบ้าตานะครับพวกควินเอ๋อเนี่ยก็ฮือเข้ามานะครับจากอีกทางตั้งขบวนปิดล้อมแน่นหนากูหยางเนี่ยมองดูวงล้อมนะครับบนหน้าเนี่ยฉายแววดุร้ายฝ่าเท้าเนี่ยกระทืบอากาศล่างเนี่ยถึงกับโฉบวูบขึ้นไปปรากฏ นะครับเขาเรียกว่าปาการเนี่ยพลังงานบนฟ้าทันที เห็นอีกฝ่ายเนี่ยคิดจะตีฝ่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยสีหน้าเยือกเย็นเปลวเพลิงร้อนระอุฉีกพ่นออกไปโจมตีกู่หยางเนี่ยปานสายฟ้าแลบ พันนะครับเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าพันเลือดเนื้อเนี่ยปิวว่อนประสบกับท่าโจมตีนะครับดุดันของเสี่ยวเหยียนกู่หยางเนี่ยเนื้อตัวโชกเลือดแต่ความดุร้ายคุ้มข้างกับยิ่งทวี ขณะที่อยู่ห่างจากปาการพลังงานแค่1,000 ฟุตร่างที่ขยับเขยื้อนของเขาเนี่ยจู่ๆขยายใหญ่ด้วยความเร็วสูง มันจะระเบิดตัวเอง และเห็นฉากนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยสีหน้าผกผันคู่แข่งกล้าระดับเทพยุทธ5ดาว ระยะปลายเนี่ยคนหนึ่งระเบิดตัวเองเนี่ยพานุภาพนั้นเนี่ยมิใช่น้อยๆเลยยามนั้นเนี่ยแต่ละคนนะครับรีบชะลอความเร็วโห ขณะที่พวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยลดความเร็วนะครับร่างของกูหยวนเนี่ยแตกทลายแรงระเบิดสุดสยองฉีกชากปาการพลังงานในพริบตา ขณะพลังงานสาดกระจายเนี่ยแสงโลหิตสายหนึ่งเนี่ยพุ่งพรวดออกมาแล้วโฉบไปที่วงต่อสู้หลายวงนะครับ เขาเรียกหลายแห่งบนฟ้าอย่างว่องไว หยกโบราณอยู่ในนั้นสกัดมัน เสี่ยวเหยียนเนี่ยตาดีแค่แวบแรกก็เห็นหยกโบราณแวววับขนาดเท่าฝ่ามือ นะครับแฝงอยู่ในแสงโลหิตนั้นปรากฏว่าเป็นหยกโถเซอร์กูตี้ของตระกูลกู เพื่อส่งหยกชิ้นนี้นะครับออกไปเนี่ยเจ้าหมอนั่นถึงกับตัดสินใจพลีชีพตัวเองฟิล จุดแสงสีแดงวิ่งผ่านนะครับท้องฟ้าดุจดาวตก ดึงดูดสายตามากมายนะครับมุงมองไป เสี่ยวเหยียนเนี่ยตอบสนองไวสุดขณะที่จุดแสงสีแดงฉีกเปิดปราการพลังงานหลบหนีออกไปเนี่ยเขารีบกับคือปีกกระดูกบนแผ่นหลังเนี่ยวูบวาบไม่กี่คาก็โผล่ขึ้นไม่ไกลจากจุดแสงสีแดงนั้น ฝ่ามือเนี่ยพองนะครับงุบพลังดูดเนี่ยสะพรึงนะครับทะลักระดับความเร็วในการเคลื่อนที่จุดแสงสีแดงเนี่ยพันลดหวบฮือ จังหวะเดียวกันที่เสี่ยวเหยียนลงมือยับยั้งจุดสีแดงปรากฏเสียง เย็นชาดังขึ้นบนฟ้าพร้อมกับความรู้สึกล่อแหลมสุดขีดพุ่งขึ้นกลางใจเสี่ยวเหยียนตุ้ม ความรู้สึกล่อแหลมพึ่งก่อตัวเส้นแสงนะครับเหนือศีรษะเนี่ยพันมืดมิดตามติดด้วยห้วงอากาศเนี่ยถัดจากเสี่ยวเหยียนขึ้นไปจู่ๆแตกทลายฝ่ามือขาวผ่องทะลวงอากาศนะครับออกมาตะปบใส่เสี่ยวเหยียนพลังทำลายล้างที่แฝงอยู่ใน ลมนะฝ่ามือนั้นเนี่ยต่อให้เป็นบัวเพลิงบรรลัยกันของเสี่ยวเหยียนก็ไล่ตามไม่ทัน หุ่นเทียนตี้แรงคุกคามที่น่ากลัวปานนี้ชื่อของคนผู้หนึ่งเนี่ยวาบขึ้นในใจเสี่ยวเหยียนเวลานี้มีเพียงกูหยวนกับคนผู้นี้เท่านั้นที่ครอบครองพละกำลังสุดสะพรึงระดับนี้ได้ถอยเผชิญกับฝ่ามือขาวผ่องข้างนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่หยุดชะงักแม้แต่น้อยร่างนะครับ คือแบบเขาเรียกร่างถอยปูดด้วยความเร็วสูงเขาเนี่ยทราบด้วยพลังฝีมือของตนเองไม่มีทางต่อกรกับหุ่นเทียนตี้ได้ถึงขั้นที่ว่าแม้แต่สกัดกั้นชั่วขณะก็ยังยากชื่อเสียงของผู้แข็งกล้าสูงสุดแห่งมหาพิภพโต้ฉีหามิใช่ วาจาร่วงโรคแต่อย่างใด ความเร็วของเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่ช้าแต่มือข้างนั้นเนี่ยกลับไวกว่าทะลุทะลวงห้วงอากาศแล้วตะปบลงมาแต่จังหวะที่มือยักษ์นะครับจวนเจียนจะถึงตัว ห้วงอากาศโดยรอบกายเสี่ยวเหยียนเนี่ยสั่นกระเพื่อมรุนแรงตามด้วยฝ่ามือยักษ์ข้างหนึ่งเนี่ยพุ่งพรวดออกมาปะทะกับฝ่ามือขาวผ่องข้างนั้นเต็มแรงหัวสองฝ่ายบรรจบกันนะคลื่นกระแทกตรบกระจาย รู้สึกถึงคลื่นพายุลูกนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยหน้าผกผันรุนแรงล่างเนี่ยถอยปาดอย่างเร่งรีบด้วยเกรงว่าจะถูกพัวพันเข้าไปด้วย หุ่นเทียนตี้ในเมื่อเจ้าต้องการเปิดศึกเช่นนั้นตระกูลกู่เราจะสู้กับเจ้าจนถึงที่สุด สองฝ่ายเนี่ยปะนะครับเรียกปะทะกันนะเสียงตวาดเจือโทสะของกู่หยวนเนี่ยแผ่ดังกลางอากาศเฮ้อเฮ้อประโยคนี้เจ้าน่าจะพูดตั้งแต่ตอนที่ตระกูลเสี่ยวถูกตระกูลหุ่นเนี่ยของข้ากวาดล้างตอนนี้เนี่ยสายไปแล้ว นะครับ กลางฟ้าเนี่ยเสียงหัวเราะเฉยชาหุ่นเทียนตี้ดังขึ้นตามหลังและทันทีที่จบคำห้วงอากาศเวิ้งว้างตรงนั้นจู่ๆฉีกเปิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ในนั้นเนี่ยโอบอวลด้วยหมอกดำมหาศาลกลิ่นอายแข็งก้าวที่เยือกเย็นนะครับสุดขีดเนี่ยทะลักทลาย ตระกูลหุ่นระดมทัพใหญ่เนี่ยออกมาแล้วหรือ รู้สึกถึงกลิ่นอายนะครับโอ้โหอันมโหฬารพันลึกจากในรอยแยกนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยสีหน้าแปรเปลี่ยนทันใดชู รอยแยกปรากฏหมอกดำเนี่ยไหลคูดุดน้ำป่าสุดท้ายผนึกเป็นนะครับรัศ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะครับดำขนาดใหญ่หลายสิบหมื่นฟุต นะครับสัญลักษณ์สีดำเนี่ยล่องลอยกลางฟ้าเงามือหือมานะครับขนาดใหญ่เนี่ย แผ่ปกคลุมเทือกเขาทั้งผืนตั้งค่ายกล แรเห็นนะสัญลักษณ์ดำเนี่ยขนาดมหึมานะครับรอยเคว้งคว้างกลางฟ้าผู้แข็งกล้า ตระกูลหุ่นทั้งหมดเนี่ยเผยสีหน้าเคร่งเครียดไม่ผิดจากที่คาดหมายตระกูลหุ่นยังมีแผนสำรองแต่โชคดีผู้แข็งกล้าตระกูลหุ่นรอฟังคำสั่งแต่แรกแล้วยามนั้นเนี่ยส่งเสียงตะโกนดังกระหึ่มวาบวาบ นะครับ สิ้นเสียงตะโกนม่านแสงที่แบบว่า เกลื่อนกาดนะครับดาเดือดเนี่ยพันเป่งแสงโชติช่วงพลังงานที่ลึกล้ำนะครับโหฬารจนหน้าขนลุกเนี่ยกลุ่มนั้น กลุ่มแล้วกลุ่มเล่าเนี่ยกลายเป็นเสาแสงนะครับพุ่งยิงขึ้นฟ้าสุดท้ายผนึกเป็นคันช่องโบราณสีสันแพรวพราวหลายผืนที่มีขนาดไม่เล็กไปกว่าสัญลักษณ์สีดำดวงนั้น บนผิวคันช่องเนี่ยเปล่งประกายระยิบระยับเอิบอาบด้วยคลื่นพลังงานชวนตระหนก ประทับมหาสมบัตินะครับมหาวิบัติ ต้องอ่านว่าประทับมหาวิบัตินะครับนะ สัญลักษณ์นะครับดำเนี่ยสั่นกระตุกกลางฟ้าเสียงกึกก้องที่ราวกับผู้คนเนี่ยเรือนหมื่นประสานเสียงแผ่ดังตามด้วยสัญลักษณ์สีดำร่อนลงจากฟ้าตกกระแทกนะครับเทือกเขาผืนนี้เนี่ยที่ห่าง ที่นี้นะครับหากจู่โจมเนี่ยบรรลุผลอาณาเขตในรัศมีหลายร้อยหมื่นฟุตเนี่ยจะวอดวายในพริบตา คันช่องบรรพการผู้แข่งกล้าตระกูลกูเนี่ยขับเคลื่อนค่ายกล ยามนี้ใบหน้าแดงเหือก เสียงตวาดดังกึกก้องไปทั้งพระสุธาอากาศตามด้วยคันช่องโบราณขนาดมหึมาหมุนควงนะครับออกไปปะทะกับสัญลักษณ์สีดำดวงนั้นเนี่ยภายใต้สายตารุนระทึกของฝูงชนตุ้ม ชั่วขณะนั้นเนี่ยปันหนึ่งนะครับดินฟ้าวินาศสันตโลคลื่นทำลายล้างที่เกินพรรณนาโหมซัดอย่างบ้าคลั่งแม้กระทั่งห้วงมิติพิภพกู่ที่แข็งแกร่งคงทนยังพังพินาศเป็นรอยแตกสีดำมหึมามากมาย สองสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารประสานงากลางนภาต่างฝ่ายระเบิดกระจุยท่ามกลางพายุซัดตลบ ปวด นะครับคอยหลังคันช่องโบราณแหลกสลายผู้แข็งกล้าตระกูลกู่ด้านล่างกระอากเลือดเป็นถิวแถบในรอยแยกห้วงอากาศที่โอบอวลด้วยหมอกดำนั้นมีเสียงเนี่ยโหยหวนพับคุ้มนะครับดังระงมชัดเจนว่าการปะทะคานี้สร้างความเสียหายให้กับทั้งสองตระกูลมิใช่น้อย คลื่นทำลายล้างนะครับอารวาสเนี่ยกลางฟ้าสังเวียนลบทั้งหมดถูกระงับฉับพลันสามเซียนตระกูลกู่กับสี่เทวมารตระกูลหุ่นแยกย้ายลี้ภัยด้วยความหวาดผวาหากถูกม้วนตลบเข้าไปต่อให้ด้วยพลังฝีมือของพวกเขาก็ต้องเคราะห์ร้ายมากกว่าดี ทั่วทั้งน่านฟ้าผืนนี้เนี่ยผู้ที่ปราศจากหายนะภายใต้คลื่นทำลายล้างระดับนี้บางทีอาจจะมีแค่หุ่นเทียนตี้กู่หยวนและเพลิงอนันตากือนาคีไม่กี่คนเท่านั้นเอง เสี่ยวเหยียนซ่อนกายในค่ายกลมองดูคลื่นทำลายล้างที่ฟาด หัวฟาดหางนะครับดังมังกรข้างบนฟ้าไกลด้วยสีหน้าเครียดขรึมนี่หรือการโจมตีที่ขับเคลื่อนด้วยพละกำลัง นะครับทั้งตระกูลหนึ่งท่าโจมตีเมื่อคู่เทียบได้กับเทพยุทธ9ดาวเลยทีเดียว เมื่อปริมาณบรรลุถึงระดับใดระดับหนึ่งเนี่ยสามารถก่อเกิดความผกผันด้านคุณภาพ หยกโบราณเหล่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยหันหน้านะครับเครียดได้คู่หนึ่งเนี่ยพันกอกสายตาทันกวัดสุดท้ายจับนิ่งที่พายุทำลายล้างบนฟ้าตรงนั้นเนี่ยจุดแสงสีแดงจางๆนะครับกำลังกระพริบ ขณะเสี่ยวเหยียนมองเห็นนะครับตำแหน่งของหยกโบราณเพลิงอนันตากือนาคีที่ยังต่อสู้อยู่กับสองประมุขเหยียนเนี่ยระเหลยจู่ๆถอนตัวถอยปาดและทิศทางที่ถอยนั้นเนี่ยพอดีกับตำแหน่งของหยกโบราณ สกัดไว้มันจะชิงหยกโบราณ และเห็นฉากนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยใจหายวาบรีบตะโกนเสียงดังลั่น ได้ยินเสียงตะโกนของเขานะครับเหรยอิ่งและ เหรยอิ่งนะครับกับเหยียนจิ้นเนี่ยสีหน้าแปรเปลี่ยนร่างเนี่ยขยับวูบพุ่งทะยานออกทันควันฝ่ามือเคาะสายฟ้าดัชนีเพลิงอุกาบาต ขณะร่างทะยานออกสองคำสำแดงนะท่าโจมตีดูเดือดแทบจะพร้อมกัน ฝ่ามืออัศนีบาทนะครับจรัสตาและดัชนีเพลิงสายหนึ่งเนี่ยพุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วที่ตาเปล่ามองไม่เห็นจู่โจมไปทางเพลิงอนันตากือนาคีปานสายฟ้าแลบหึกเผชิญท่าโจมตีรุนแรงของสองคนเพลิงอนันตากือนาคีสีหน้าเย็นเฉียบกลับไม่ได้หลีกเล้นนะครับร่างเนี่ยกระตุกวูบวางวนหลุมดำนับไม่ถ้วนเนี่ยผุดนะครับโผล่บนห้วงอากาศรอบกายตุ้มตุ้มตุ้ม นะครับ สภาวะโจมตีบรรลุถึงในเวลาอันสั้นวางวนหลุมดำที่แน่นขนาดนั้นเนี่ยปะทุติดต่อกันไม่หยุด แต่ถึงแม้หลุมดำจะสกัดกั้นความเร็วของสภาวะโจมตีทว่านี่เป็นเพียงแผนรับมือชั่วคราวรอเมื่อหลุมดำอันตรธานสิ้นฝ่ามืออัศนีบาทและดัชนีเพลิงก็ตกใส่นะครับกลางหลังของเพลิงมารอนันตาคือนักคีพลังอันน่ากลัวปะทุพันหมอกดำเนี่ยบนหลังนะครับของเพลิง อนันตากือนาคีเนี่ยกระจัดกระจายถูกซัดนะครับในทันทีต่อให้เพลิงอนันตากือนาคีแข็งแกร่งปานใด นะครับก็ต้องส่วนเซเรือนล่างทวีความผ้าพายและอาศัยแรงกระแทกคราวนี้เขาเนี่ยรีบถลากายไปโผล่ขึ้นตรงตำแหน่งของจุดแสงสีแดงแล้วอ้าปากกลืนหยกโบราณนั้น เข้าไปนะครับในปากทันที หยกโบราณถึงมือเพลิงอนันตากือนาคีเนี่ยรั่นหัวเราะเสียงดันชี เทวมารตระกูลหุ่นโฉบมาอย่างไวรายล้อมคุ้มกันอย่างแน่นหนาสายตาเนี่ยระแวดระวังจ้องมองเหลยอิ่งและเหยียนจิ้นนะครับที่ไล่กวดมาฮือสาสมใจแล้วกำมังไม่ต้องห่วงหนึ่งฝ่ามือวันนี้เนี่ยข้าจะกลับมาทวงคืนเป็นหลายเท่าในวันหน้า เพลิงอนันตากือนักคีนะครับมองดูเหลยอิ่งกับเหยียนจิ้นเนี่ยด้วยสีหน้าเย็นละเยือกพางกล่าวหัวเราะ เหลยอิ่งนะครับและเหยียนจินเนี่ยสีหน้านะครับ เคร่งเครียดจัดไม่คาดคิดว่าสองคนเนี่ยผสานกำลังนอกจากสกัดกั้นเพลิงอนันตาเกือนักคีไม่ได้กลับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยชิงหยกสำเร็จไป ได้รับหยกโบราณดังหวังเนี่ยเพลิงอนันตากือนาคีไม่คิดอยู่ที่นี่ต่อไปร่างเนี่ยไหววูบเหินปาดไปที่รอยแยกห้วงอากาศด้านนั้นเนี่ยทันทีหยุดเดี๋ยวนี้ เพลิงอนันตากือนาคีเนี่ยเพิ่งขยับห้วงอากาศเนี่ยผันผวนกูหยวนปรากฏขึ้นด้วยสีหน้าเครียดขรึม แต่ยังไม่ทันลงมือหุ่นเทียนตี้ในชุดขาวเทาก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าพลิกฝ่ามือสกัดท่าโจมตีกูหยวนจากนั้นเนี่ยรอยนะครับตัวล่าถอยหมอกดำที่โอบอวนอยู่ในห้วงอากาศด้านหลังเนี่ยพันผนึกเป็นสัญลักษณ์นะครับดำขนาดใหญ่มหึมาอีกครั้ง และเห็นสัญลักษณ์ดำกูหยวนเนี่ยชะงักร่างนะครับส่วนพวกผู้แข็งกล้าของตระกูลกูเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเห็นเข้าก็รีบผนึกสร้างคันช่องโบราณอีกเช่นกัน ป้องกันนะครับการจู่โจมนะครับมหาวินาศของตระกูลหุน กูหยวนข้าบอกแล้วตอนที่ตระกูลเสี่ยวร่มสลายตระกูลกูเนี่ยก็หมดโอกาสต่อกรนะครับตระกูลหุนโดยสิ้นเชิง หุนเทียนตี้เนี่ยยิ้มกล่าวเนิบๆขณะมองดูกูหยวนที่เผยสีหน้าเคร่งเครียดจัด ถ้ำคฤหาสน์ของถั่วเซอร์กูตี้เนี่ยต้องอยู่ในมือของตระกูลหุ่นของข้า จนได้นะครับกูหยวนเนี่ยข้าจะเข้าสู่ระดับชั้นนั้นเนี่ยเชื่อข้าเถิด หยกโบราณแบ่งเป็น8ชิ้นต่อให้เจ้าได้หยกของตระกูลกู่ไปก็แค่5ชิ้นเท่านั้นยายต้องรำพองใจปานนี้นะครับเหลยอิ่งเนี่ยตวาดเสียงเย็นชาเช่นนั้นหรือพอฟังหุ่นเทียนตี้เนี่ยผุดยิ้มพิลึก มุกตระกูลเหลยนะครับและตระกูลเหยียนเนี่ยออกจากบ้านเจ้าคิดว่าโอกาสเช่นนี้เนี่ยตระกูลหุ่นเราจะไม่ยึดกุม ว่ากระไรพอฟังเนี่ยเหลยอิ่งกับ เหยียนจินนะครับสะดุ้งเฮือกตามด้วยนิ้วมือเนี่ยเขาเรียกว่าทำหน้าแบบโอ้โหเขาเรียกว่าหน้าเครียดอ่ะ หรือนอกจากการบุกมาตระกูลกู่ตระกูลหุ่นยังลงมือกับตระกูลเหยียนและตระกูลเหลยไปพร้อมกันด้วย สำหรับอาการตกใจทั้งสองเนี่ยหุ่นเทียนตี้ระบายยิ้มบางๆจากนั้นถอยกายเข้าไปในรอยแยกห้วงอากาศพร้อมกับพวกพ้องและภายใต้แรงคุกคามของสัญลักษณ์ดำนะครับ นั้นเนี่ยต่อให้เป็นกู่หยวนก็ไม่กล้านะผีผามลงมือจริงด้วยขณะร่างกำลังเนี่ยรารับหุ่นเทียนตี้เนี่ยพันกอกตามาที่เสี่ยวเหยียนในค่ายกลนะครับกล่าวว่าเจ้าคือเสี่ยวเหยียนกำมังหยกของตระกูลเสี่ยวน่าจะอยู่ในมือเจ้าหลังจากนี้ครึ่งเดือนเทือกเขา จ้างเทียนนะครับจ้างเทียน ถ้าอยากช่วยปีดาเจ้าก็เอาหยกโบราณมาแลก รอจนสิ้นเสียงนะหุ่นเทียนตี้เนี่ยเงาร่างของเขาก็หายลับจากรอยแยกแล้ว ส่วนสัญลักษณ์นะครับยักษ์เนี่ยสีดำขนาดกลางฟ้าเนี่ย หลังจากกระตุกคาหนึ่งก็ค่อยๆสลายไปนะครับนะ ที่จริงอ่ะมันต้องอ่านว่าสัญจกรยักษ์นะครับนะสัญจกรยักษ์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรผมก็เลยใช้ว่าสัญลักษณ์แล้วกันนะครับมันอาจจะเป็นตาที่เกี่ยวกับตาผนึกหรืออะไรพวกนี้นะครับนะ ตอนนี้เนี่ยก็นะครับรอบหน้าก็เข้าสู่บทที่8แล้วนะครับนะ บทที่7นะครับนะพูดผิดต้องบอกเป็นบทที่7แล้วนะครับนะดังนั้นก็รอรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ